โอ้โหทุกคนโอ้โหปลาโคตรเยอะเลยนะครับ อันนี้เพิ่งไปรับมาจากตลาดสดนะครับผมแต่ปลาพวกนี้นะครับจะเอาไปบดแล้วเดี๋ยวก็ไปทำลูกชิ้นปลาให้เรากินกันนะครับ ใครที่เป็นสายลูกชิ้นปลานะครับไม่ว่าจะเป็นลูกชิ้นปลาระเบิดปลาเส้นทอดเต้าหู้ปลานะครับอย่าพลาดคลิปนี้นะครับเดี๋ยวผมจะพาไปบุกโรงงานครับผม สวัสดีครับเฮีย
สวัสดีครับ
อันนี้เฮียสวัยนะครับ เจ้าของโรงงานที่ไหนครับเฮีย
SP Marketing Supply จำกัดครับ อยู่ที่ตำบลกาหลงครับ สมุทรสาครครับ โรงงานเราผลิตลูกชิ้นปลาระเบิดครับเต้าหู้ปลาจ้อไก่จ้อปูครับ ปลาเส้นปลาทอดครับ อื่นๆอีกหลายรายการแล้วครับ ประมาณร้อยกว่าชนิดครับ
ผมบอกแล้วนะครับว่าโรงงานเฮียไม่ธรรมดานะครับเฮียเป็นคนดังจังหวัดสมุทรสาครนะครับแต่วันนี้ผมรบกวนเฮียช่วยพาเดินทัวร์โรงงานหน่อยได้ไหมครับ
ยินดีนะครับ ยินดีนะครับ
ไปทุกคนเข้าไปดูกันครับไปแต่ก่อนที่เราจะเข้าโรงงานกันนะครับ ผมขอแต่งตัวแป๊บนึงนะครับเพราะว่าโรงงานเฮียมี
มีระบบอย.ครับ แล้วก็ GMP ฮาลาลครับ
ตอนนี้เราก็อยู่ภายในโรงงานเฮียสวัยกันแล้วครับปกติโรงงานเฮียเนี่ยมีปลาอะไรบ้างเหรอครับเฮีย
ปลาทะเลครับปลาพวกฤาษีพวกจรันพวกนี้ครับรับปลามาจากสะพานปลาสมุทรสงครามหรือคำว่าแม่กลองครับ
เฮียไปรับถึงชาวประมงเลยใช่ไหมครับเฮีย
ใช่ครับ
ก็คือปลาที่ได้มาก็คือสดแน่นอน
สดครับสดแน่นอนครับ
หลังจากที่เราได้ปลามาเนี่ยต้องเอาไปทำอะไรก่อนครับเฮีย
เราเข้ามาดองให้เย็นก่อนครับ
ทำไมต้องเอาไปทำให้เย็นด้วยครับ
ปลาปลาเนี่ยมันต้องมีความเย็นนะครับ ต้องรักษาความเย็นทุกสถานี
แล้วเราเอาปลามาทำอะไรต่อครับขั้นตอนแรก
อ่ะขั้นตอนแรกก็คือมีเครื่องมาขอดเกล็ดครับปกติเราใช้มีดขูดขอดเกล็ดใช่ไหมครับนี่ใช้เครื่องจักรขอดเกล็ดเลยครับ
ที่มันถอดเกล็ดได้เพราะว่ามันเป็นเป็นตะแคงอย่างนี้ใช่ไหมเฮีย
ตอนนี้อัตโนมัติแล้วครับเป็นตะแกรงข้าวหลามตัดครับ
เฮียครับ หลังจากที่เราถอดเกล็ดปลาเสร็จแล้วเราเอาไปทำอะไรต่อครับเนี่ย
เราก็มาล้างเมือกล้างคาวให้สะอาด
พอล้างเสร็จปุ๊บแล้วเราก็เอาไป
ก็ไปแยกกระดูกแยกก้างแยกเนื้อออกครับ
อันนี้เราสามารถแย่งกระดูกกับเนื้อปลาโดยผ่านเครื่องจักรได้ยังไงครับเนี่ย
ของจริงๆเครื่องจักรเรานำเข้าจากญี่ปุ่นนะครับ สามารถแยกครับโดย auto ไปเลยครับ ไม่ต้องใช้คนแล้วครับ
อะไรยินเนื้อปลาปกติเราต้องบดกี่รอบครับเนี่ย
สองถึงสามรอบครับ
หลังจากที่เราบดเนื้อปลาเสร็จแล้วเราเอาเนื้อปลาไปทำอะไรต่อครับ
เนื้อปลาก็แยกเข้าไปลายผลิตครับ
แต่วันนี้เฮียจะพาไปดูวิธีการผลิตลูกชิ้นปลาระเบิดกันนะครับเป็นยังไงเดี๋ยวไปดูกันครับ
ครับ
หลังจากที่เราเอาปลาไปเอาก้างออกแล้วก็ไปโม่เสร็จเนี่ยเรามาทำอะไรต่อเหรอครับ
มาขึ้นกระบวนการบดละเอียดบดไปแล้วก็เอามาผสมผสมแป้งผสมน้ำตาลผสมชูรสอะไรพวกนี้ครับผสมเข้าไป
อ๋อผมขอถามหน่อยได้ไหมครับเฮียว่าปลาที่เฮียเอามาใช้ทำลูกชิ้นปลาระเบิดเนี่ยเป็นปลาชนิดไหนครับ
ครับ เป็นปลาทะเลครับ
ใช้ปลาน้ำจืดไม่ได้เหรอครับเฮีย
ปลาทะเลดีกว่าเพราะว่ากินข้าวมันน้อยกว่า
ขั้นตอนต่อไปคือเอาไปทำอะไรครับ
เอ่อก็ตอนต่อไปเราก็จะมาเซตน้ำอุ่นเซตให้เนื้อมันแข็งตัวก่อนชั่วโมงหนึ่งอ่ะเครื่องหนึ่งอ่ะจะได้ประมาณสามร้อยกิโล
ขึ้นรูปเฮียนี่สามารถขึ้นได้หลายรูปแบบไหมครับ
ก็ หลายรูปแบบครับ
หลังจากที่เราขึ้นรูปเสร็จแล้วต้มนี่ปกติใช้อุณหภูมิกี่องศาครับ
อุณหภูมิประมาณสี่ห้าองศาครับประมาณห้านาทีครับพอเข้ามาทอดครับ
โอ้ทุกคนเข้ามาดูนะครับทอดชิ้นใหญ่ฟูน่ากินมาก
ครับ
จากที่เราทอดเสร็จเนี่ยแล้วเราไปทำอะไรต่อครับ
เอ่อทอดเสร็จแล้วเราก็มาสลัดน้ำมันครับ
โอเค ทุกคนไปไปดูตอนสลัดน้ำมันกันดีกว่าไป
ครับ
เฮียครับสะบัดน้ำมันนี่ใช้เวลากี่นาทีแล้วครับเฮีย
ประมาณหนึ่งนาทีครับก็มาเป่าเย็นครับเขาเรียกว่า
ไปต่อครับ
cooling ครับ
ใช้อะไรเป่าเหรอครับเฮีย
ใช้พัดลมครับพัดลมดูด
ก็จะตามสายพานมาเรื่อยๆแล้วพอมันตรงสิ้นสายพานก็จะเย็นพอดี
ครับ ครับ ครับก็เย็นพอดีครับ ก็ต่อมาก็มาขึ้นเครื่องชั่งอัตโนมัติครับ
ปกติช่างมีน้ำหนักใส่เท่าไหร่บ้างครับ
อ่ามีทั้งห้าร้อยกรัมมีทั้งหนึ่งพันแล้วแต่ออเดอร์ แต่ปกติเราจะแพ็คแพ็คหนึ่งกิโลครับ
เฮียรับทำ OEM ไหมครับ
ของเราเลยรับทำ OEM ตั้งแต่หนึ่งกิโลขึ้นไปนะครับ จนถึงหนึ่งหมื่นโลครับต่อวันครับ
แล้วเฮียมีจัดส่งให้ถึงหน้าบ้านเลยไหมครับ
อ่าถึงหน้าบ้านเลยครับ
ฝากเฮียทิ้งช่องทางการติดต่อให้หน่อยครับเฮีย
อ่า เราจะมีเพจเราแล้วก็มีเบอร์โทรฝ่ายขายครับ
อ่าโอเคแล้วผมติดช่องทางการติดต่อไว้ให้ตรงนี้นะครับ
ครับครับ
ขเฮียสุดท้ายแล้วมีอะไรฝากหน่อยไหมครับ
มาอยากจะทำธุรกิจนะครับ ก็มาปรึกษาหลังไมค์เราได้นะครับ
เอาง่ายๆเลยก็คืออยากได้แบบไหนเฮียจัดให้ได้หมด
ครับเดินมาจากตัวครับ
ยังไงก็ฝากด้วยนะครับ อย่าลืมนะครับ SP Marketing ลูกชิ้นปลาในสวัยนนท์ว่าดีขอบคุณครับ